วิเคราะห์สินค้าคู่แข่งจาก 4 อย่างนี้ จุดแข็ง จุดอ่อน อุปสรรค และโอกาส คลิปนี้เราจะมาพูดถึงจุดแข็งกัน คำถามคือเราจะไปหาข้อมูลสินค้าคู่แข่งจากที่ไหนมี 2 วิธี โดยวิธีที่ 2 เป็นวิธีที่ทำให้เราได้รับข้อมูลสินค้าอย่างละเอียดกว่าวิธีที่ 1 ผมขอจำลองตัวอย่างเป็นผ้าปูที่นอน วิธีที่ 1 เราเข้าไปดูสินค้าจากหลาย ๆ ร้านเลยหลาย ๆ แพลตฟอร์มด้วยแล้วลองสั่งเข้ามาดู เพื่อดูจุดแข็งเพิ่มเติม รวมถึงเข้าไปดูรีวิวสินค้านั้นด้วย วิธีที่ 2 ใช้เว็บไซต์ Kalodata ในการค้นหาข้อมูลเชิงลึกของสินค้า ตัวอย่างเช่น ยอดขายของสินค้านั้นๆ รายได้มาจากที่ไหนวิดีโอหรือว่าไลฟ์สด จุดขายของสินค้า feedback จากลูกค้าหรือรีวิวสินค้านั่นเอง วิดีโอที่ทางร้านใช้รีวิว ถ้ามีคำว่า ad แบบนี้แสดงว่าเขายิงโฆษณา ถ้าไม่มี ad แสดงว่าคลิปวิ่งเองแบบออร์แกนิกไม่ได้มีการยิง ad และสุดท้ายอย่าลืมดูครีเอเตอร์ที่มีการรีวิวสินค้าชิ้นนี้ เพื่อนำไปใช้ในการค้นหาครีเอเตอร์ที่เหมาะสมกับสินค้าของเรา พูดง่ายๆว่าร้านอื่นใช้ครีเอเตอร์คนนี้รีวิวสินค้า เราก็สามารถใช้ครีเอเตอร์คนนี้รีวิวสินค้าได้เหมือนกัน หากว่าเขามีศักยภาพมากพอในการสร้างยอดขายให้สินค้าชิ้นนี้สำหรับคนใหม่ที่ยังไม่เคยใช้เว็บไซต์ Kalodata ไม่ต้องกังวลไปนะครับ เพราะว่าทางเว็บไซต์ Kalodata มีคู่มือการใช้งานให้ เรียกได้ว่าใช้งานง่ายและสะดวกมากๆสำหรับใครที่อยากจะใช้พรีเมียมแบบที่ผมใช้และทำให้ดูเนี่ยนะฮะอย่าลืมตอนที่เราสมัครใส่โค้ดส่วนลดครูชาเราจะได้รับส่วนลด 10%และตอนนี้เว็บไซต์ Kalodata มีใช้งานฟรี 7 วัน ทดลองใช้ก่อนได้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ